ตุ๊กตา จะไปไหนลูก
จะไปหาเพื่อน นางเพิ่งกลับจากอเมริกาเลยว่าจะไปเจอสักหน่อยอะ
นี่ไปหาเพื่อนน่ะ ก็ไม่ต้องไปเลี้ยงเขาหมดซะทุกคนล่ะ เงินทองอ่ะมันหายากรู้ไหม
แม่ มันก็ต้องมีบ้างแหละ ไปเราไม่เลี้ยงแล้วจะไปทำไมอะอีกอย่างบ้านเราก็รวย แม่ขี้งกไปหน่อยเลยนะ แล้วนี่ ลุงทวินแกอยู่บ้านไหมอะให้แกขับรถไปส่งหนูที่ซอยพลูโตหน่อยสิ
อยู่แต่แม่ไม่ให้ไป
เอ้า ทำไมอะ
แกนี่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปแล้วนะ ซอยพลูโตก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ถ้าหากแกอยากไป แกก็ขึ้นรถไฟฟ้าไป ถ้าหากไม่ไปก็ไม่ต้องไป
ไม่ ยังไงหนูก็จะไม่มีทางขึ้นรถไฟฟ้าเด็ดขาด แม่นะแม่ ขี้งก แค่คนขับรถมาส่งแค่นี้ก็ไม่ได้ ถ้าเพื่อนฉันมาเห็นว่าฉันขึ้นรถไฟฟ้ามานะ มีหวังโดนด่าว่า low class แน่ๆเลย
ตุ๊กตาตุ๊กตา ทางนี้
ไม่เจอกันตั้งนาน แกเป็นยังไงบ้าง แกด้วยปอ
ฉันสบายดี
ฉันก็สบายดีเหมือนกัน แล้วแกอะ
ฉันสบายดีมาก เงินใช้ไม่ขาดมือ อยากได้อะไรก็ได้
เออ แล้วนี่ แกมารถไฟฟ้าเหรอ
เออคือไม่ใช่ว่าฉันไม่มีรถนะแก แต่ว่าคนขับรถของฉันเขาไม่ว่างอ่ะ ฉันเลยจำเป็นต้องนั่งรถไฟฟ้ามา ปกติฉันไม่ใช่คน low class อะไรขนาดนี้หรอกนะ
เฮ้ย ฉันก็ยังไม่ได้ว่าอะไรแกเลย ฉันแค่ถามเฉยๆอ่ะ เพราะว่าพวกฉันสองคนก็มารถไฟฟ้าเหมือนกัน
แกไม่ว่าฉันกระจอกเหรอ
เฮ้ย ใครจะไปว่าแกกระจอกละตุ๊กตา สมัยเนี่ยใครๆเขาก็นั่งรถไฟฟ้าทั้งนั้นแหละ นี่แกหันไปดูรถติดน้ำมันก็แพง
อ่ะอย่ามัวแต่ยืนคุยกันเลย พวกเราอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน งั้นเราไปคาเฟ่กันไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ว้าวว้าวว้าวผู้ดีอเมริกาของแท้ ขอบคุณนะครับที่เลี้ยง
ฉันว่า เราไปภัตตาคารที่ฉันชอบไปกินประจำดีกว่านะ น่าจะหรูกว่าที่ฟางจะพาไปอ่ะ ร้านนี้ฉันไปกินทุกอาทิตย์เลย เลี้ยงอีก
แต่ฉันนัดคนรู้จักเอาไว้แล้วสิ แล้วร้านนั้นน่ะก็คือร้านของย่าฉันเอง ถ้าจะยกเลิกก็คง
นั่นสิตุ๊กตา แกก็ไม่ได้บอกก่อนนี่ว่าจะพาไปนู่นไปนี่อ่ะ ถ้าเกิดว่าแกบอกก่อนพวกเราก็จะได้ไม่ลงตรงนี้ไง
เอองั้น ไปกินร้านที่ฟางนัดเอาไว้ก็ได้ แต่ฉันขอเป็นคนจ่ายเองนะ เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนตั้งนานอ่ะ ให้ฉันได้เป็นเจ้ามือเหอะ
จะดีเหรอตุ๊กตา
นี่ ดีสิ บ้านฉันรวยนะ แค่คาเฟ่ทั่วไปอ่ะ ไม่ขนาเงินในกระเป๋าฉันหรอก
อ่ะก็ได้แกเลี้ยงก็ได้
Yes
ว้าวว้าวว้าวเศรษฐีตุ๊กตาเลี้ยงทั้งทีแบบนี้ต้องกินให้เยอะๆเลย
ได้ สั่งมาให้เต็มที่เลยจัดไป
เนี่ยน่ะเหรอร้านที่ แกพาพวกเรามามีโต๊ะอยู่โต๊ะเดียวเนี่ยนะ
แหมตุ๊กตา แกอยู่ไทยซะเปล่า ไม่รู้ได้ไงเนี่ยว่าร้านเนี่ยเขาดังขนาดไหน ปกติอ่ะเขาไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามาในร้านแบบนี้นะ แต่เป็นเพราะว่าฉันรู้จักเจ้าของร้านไง เขาก็เลยเปิดให้เราเข้า แล้วเขาก็เตรียมโต๊ะให้เราด้วยนี่
ไปไปไปนั่งกันดีกว่าฉันอยากสั่งอะไรกินแล้วอ่ะ โอ้ย
งั้นเราสั่งกันเลยไหมล่ะ สั่งของหน่อยค่ะ
นี่แกมาผิดวันหรือเปล่าเนี่ยฟางทำไมไม่เห็นมีใครออกมาต้อนรับเราเลยอะ
ไม่ผิดหรอกก็วันนี้เนี่ยแหละ งั้นเดี๋ยวฉันลองเรียกอีกทีก็แล้วกัน สั่งของหน่อยค่ะ
นี่เดี๋ยวฉันเองดีกว่า สั่งของหน่อยครับ
เออ ขอโทษนะคะ พอดีเจ้าของร้านไม่อยู่ค่ะ
ตุ๊กตา แกเป็นอะไรปะเนี่ย
นั่นดิตุ๊กตานี่ แกรู้จักป้าคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ ไม่รู้จัก
เออนี่ป้าแล้วเมื่อไหร่เจ้าของร้านจะมาเนี่ยโทรตามให้หน่อยได้ไหมหิว
นี่ปอ ฉันว่าแกอย่าไปใช้ป้าเขาเลยนะเราออกไปเดินเล่นเราค่อยกลับมาทีหลังก็ได้นี่
แต่เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะตุ๊กตาจะให้เราออกไปอยู่ข้างนอกร้อนๆอีกแล้วเหรอ
เออ
เป็นอะไรปะเนี่ยตุ๊กตา ไม่สบายตรงไหนปะเนี่ย
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า เออเดี๋ยวฉันมานะ แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว ป้าคะหนูขอถามอะไรป้านิดนึงตามหนูมานะคะ เพื่อนหนูไม่ได้ตามมาใช่ไหมแม่ นี่มันอะไรกันนะแม่ ทำไมแม่ถึงมาอยู่ในชุดแม่บ้านแบบเนี้ย
ก็แม่เป็นแม่บ้านไง
แม่จะเป็นแม่บ้านได้ยังไง แม่มีบริษัทเป็นของตัวเองนะ นี่แม่เล่นอะไรเนี่ย
แม่ไม่ได้เล่นนะลูก อันที่จริงแล้ว บริษัทแม่แย่มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่แม่ไม่ได้บอกตุ๊กตาแค่นั้นเอง แม่อยากให้ตุ๊กตาใช้ชีวิตให้สบายที่สุด แม่ก็เลยหางานเสริมทำเพื่อหาเงินให้ตุ๊กตาใช้นะจ๊ะ
นี่แม่ฟังหนูนะ ถ้ากลับเข้าไปเนี่ย แม่ห้ามทำให้ความแตกเด็ดขาด หนูจะให้เพื่อนหนูรู้ไม่ได้ ว่าหนูมีแม่เป็นแม่บ้าน แม่เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจจ้ะ
สั่งของอ่ะ
อืมจะใส่ไปคอนเสิร์ตอะ
โอ้โห สั่งเดือนหนึ่งเป็นพันชิ้นนะมั้ง
แน่นอน ตุ๊กตา แกไป ไหนกับป้าแม่บ้านมาเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกฟาง ฉันแค่ไปถามอะไรป้าเขานิดหน่อยน่ะ
เออนี่ป้า มีเครื่องดื่มอะไรที่แบบพร้อมเสิร์ฟโดยไม่ต้องรอเจ้าของร้านได้ไหมคอแห้งเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็มีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มค่ะ
เออนั่นแหละเอาน้ำส้มมา3แก้วไวๆเลย
ค่ะรอสักครู่นะคะ
เออ
เออ
อ่ะพูดต่อ
เอา แกก่อนเลยเดี๋ยวฉันชวนคุยเรื่อยเปื่อยอะเผื่อมีอะไร กว่าจะมาได้นะป้าปล่อยให้รอตั้งนานเนี่ย
ปอใจเย็น
ใจเย็นอะไรหรอฟาง ดูป้าดิทำงานโคตรช้าเลย เอ้าพูดแล้วยังนิ่งอยู่อีกรีบๆเสิร์ฟได้แล้วเดี๋ยวก็บอกให้เจ้าของหักเงินซะหรอกโอ้ทำงานอะไรวะเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ป้าขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยป้านี่ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย
ป้าขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วเรื่องมันหายเลยไหมฮะ
เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าให้นะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ป้าต้องขอโทษผมก่อน
ก็ป้าขอโทษไปแล้วไงคะเมื่อกี้
เมื่อกี้ป้าขอโทษห้วนๆป้าต้องยกมือไหว้ขอโทษผมดิ
พอได้แล้วปอ
พออะไรล่ะฟางเสื้อตัวเป็นพันซักไม่ออกทำไง ยังไงป้า จะไหว้ขอโทษผมไหมถ้าไม่ไหว้เนี่ยก็จ่ายค่าเสียหายมา ทำงานยังไงห่วยแตกจริงๆ
ค่ะ ป้า ขอโทษก็ได้ค่ะ ป้าจะเก็บเงินไว้ให้ลูกป้าน่ะ
วางของดิ
ค่ะ
พอแล้วแม่ ไม่ต้องทำแบบนี้ละ แกอยากได้เงินนะใช่ไหมปอ อ้าว นี่ ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ เรากลับกันเถอะแม่
เดี๋ยว เมื่อกี้แกเรียกป้าแม่บ้านว่าอะไรนะ เรียกว่าแม่เหรอ
ใช่ แม่บ้านคนเนี้ยเป็นแม่ของฉันเอง แล้วฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว ที่แม่ฉันต้องโดนปอต่อว่าแบบเนี้ย แกอยากจะดูถูกอะไรฉัน แกก็ดูถูกมาเลย แต่ตอนเนี้ยฉันสนใจแค่ว่าฉันต้องพาแม่ของฉันออกไปจากที่นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น
ตุ๊กตา
แม่ หนูขอโทษนะ ที่ผ่านมาหนูไม่รู้เลยว่าแม่ต้องอดทน ต้องโดนกดขี่ขนาดไหนกว่าจะหาเงินมาให้หนูใช้ได้แต่ละบาท แต่หนูสัญญา จากนี้หนูจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลี้ยงเพื่อนอีกแล้ว ขอแค่อย่างเดียว แม่อย่ามาทำอะไรแบบนี้อีกเลยนะ
ตุ๊กตาลูก หนูคิดได้จริงๆแล้วเหรอ
ว้าวว้าวว้าวไงครับคุณน้าผมเล่นเนียนนะเปล่า
หนูบอกแล้วไงคะคุณน้าว่าแผนเนี่ยต้องได้ผลแน่ๆ ทีนี้คุณน้าก็จะยอมร่วมหุ้นกับหนูแล้วใช่ไหมคะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยแม่ แม่เคยเจอกับเพื่อนหนูมาก่อนเหรอ
ก็เพิ่งเคยเจอไม่กี่วันมานี่เองละจ้ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฟาง ปอ
เนี่ยแหละมันคือเหตุผลที่ทำให้ฉันน่ะต้องกลับมาจากอเมริกาเพราะว่าฉันต้องมาคุยงานกับคุณภัทรเขาแล้วระหว่างที่เรากำลังคุยงานกันอยู่ เรื่องมันเป็นแบบนี้ เป็นไงบ้างคะน่าสนใจใช่ไหมคะคุณภัทร
อืม
เออขอโทษนะคะขออนุญาตรับสายนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
นี่คุณรู้จักกับลูกสาวฉันด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวนะคะ ตุ๊กตา คือลูกสาวของคุณภัทรเหรอคะ
ฉันว่าฉันมีวิธีที่จะร่วมหุ้นกับคุณแบบง่ายๆแล้วล่ะค่ะ
คุณน้าบอกว่าเขาอยากดัดนิสัยแกเพราะว่าแกชอบใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับการอวดเพื่อนฝูงอะ แล้วคุณน้าเขาก็มีข้อเสนอว่าให้ฉันทำยังไงก็ได้ให้แกคิดได้ เพื่อที่คุณน้าเขาจะยอมร่วมหุ้นกับฉัน แล้วนั่นแหละฉันก็เป็นคนคิดแผนนี้ทั้งหมดเลยส่วนปอ ก็อยู่ในแผนนี้ด้วยนะ
พวกแกเนี่ยนะทำกับฉันได้อ่ะ
ใจเย็นลูก ถึงมันจะดูแรงไปนิด แต่มันก็คุ้มค่าไม่ใช่เหรอ ที่แม่ได้ลูกสาวคนใหม่แม่มาแบบเนี้ย เอาละฟาง น้าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับฟางนะ แต่ฟางต้องเอาตุ๊กตาไปทำงานด้วย น้าก็ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันจะหนักไปสำหรับลูกสาวป้าไหม
ไม่หนักค่ะแม่ ให้หนูทำอะไรก็ได้ แม่ทำเพื่อหนูมาเยอะแล้ว ให้หนูได้ช่วยแม่บ้างเถอะนะ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ และขอขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทะเล้นฟิล์มด้วยค่ะ